สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้จะแนะนำท่านผู้ชมในการโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ และการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ผมว่า จะมีการดาวน์โหลดอย่างไรนะครับ เข้าแบบไหนนะครับผม ซึ่ง app เป๋าตังนี้นะครับ ก็จะใช้ในการรับมาตรการต่างๆของรัฐบาลนะครับ เช่น ชิมช็อปใช้นะครับ แจกเงินเที่ยว เที่ยวปันสุขต่างๆ ที่จะมีเข้ามานะครับ รวมถึงการซื้อพันธบัตรด้วยนะครับ จ่ายเงิน โอนเงิน สแกนจ่ายแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ จะมีอะไรบ้าง วิธีการดาวน์โหลดจะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านต้องมีมือถือนะครับ และก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อาจจะต่อ Wi-Fi ด้วยได้ด้วยนะครับผม อีกอย่างนะครับ การเข้าดาวน์โหลดนะครับ ผมจะแนะนำผ่านแอปพลิเคชันของ Android นะครับ ซึ่งก็เป็น Play Store นะครับ จะเป็นตัวที่เก็บแอปพลิเคชันต่างๆไว้นะครับ เข้าไปเลยครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีการค้นหาแอปและเกมนะครับ กดจิ้มเข้าไปเลยครับจากนั้นนะครับพิมพ์คำว่าเป๋าตังแบบนี้นะครับ เป๋าตัง โดยพิมพ์นะครับสระเอปอปา กดชิปนะครับ กดชิปก่อน กดชิป ตัวจัตวาอยู่ตรงนี้นะครับ สระเอ แล้วก็ตอเต่า มีหันอากาศ งองูนะครับ เป๋าตังแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมีคอควายการันก็ได้นะครับ เป๋าตัง จากนั้นก็กดค้นหาเลยครับ อ่าแอปเป๋าตังก็จะขึ้นมานะครับ ให้เราจิ้มไปที่เป๋าตังหนึ่งครั้งก่อน นี่ แอปเป๋าตังนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของแอปนะครับ มีคนรีวิวอยู่ที่ เก้าหมื่น วิวนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนจะมีโครงการชิมชอบใช้นะครับ ก็เลยคนได้ใช้งานเยอะนะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่มีนะครับ ก็ต้องดาวน์โหลดมาใช้นะครับผม ขนาดแอปไปที่ ยี่สิบเก้า เมกนะครับ แล้วก็เป็นประเภท สาม พลัส ดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบ ล้านคนแล้วนะครับ สิบ ล้านคนแล้วในการดาวน์โหลดนะครับ ลองดูก่อนหน้าตาก่อน เป๋าตังใบใหม่ใช้ได้กว่าเดิมนะครับ โอนเติมจ่ายได้หมดนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ มีทั้ง ตราของโรงพยาบาลนะครับ อันนี้เป็นของสปสชนะครับ หลักประกันสุขภาพหรือว่าบัตรทองนั่นเองนะครับ มีทั้งกยศนะครับ กยศ กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ เครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายสแกนนะครับ สแกนจ่ายนะครับผม โอเค อันนี้เป็นตัวหนึ่งอัน ตอนนี้มี Health Wallet ด้วยนะครับ Health Wallet ก็คือตรวจสอบสิทธิ์และนัดหมายเพื่อรับบริการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายตามนโยบายของปสชนะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่ล่าสุดนะครับ อัปเดตวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสาม นะครับผม รวมถึง G Wallet ชิมชอบใช้นะครับ เมื่อก่อนที่ใครที่ใครเคยใช้งานนะครับ ก็จะมีชิมชอบใช้ด้วยนะครับ รับเงิน หนึ่งพัน เมื่อก่อนนะครับ รวมถึงเชื่อมกับบัญชีกรุงไทยได้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ รวมถึงบริการลูกค้ากยศนะครับ ตอบโจทย์ตรงใจนะครับ เงินกู้กยศชำระเงินที่นี่ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากเลย เป็นแอปพลิเคชันที่เหมือนจะว่า สนับสนุนให้คนไทยนะครับมีแอปพลิเคชันที่เป็นกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ให้ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกในการใช้งานนะครับ โอเคเรากดติดตั้งกันก่อนดีกว่าครับกดติดตั้งเลยครับ รอสักครู่นะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับประโยชน์ต่างๆของ app เป๋าตังนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้นะครับเพื่อจะรองรับแจกเงินเที่ยวเที่ยวปันสุขกำลังใจที่พักฟรีเราไปเที่ยวกันนะครับแพ็กเกจต่างๆที่จะได้มาและก็ตามมาอีกในอนาคตด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็กดเปิดได้เลยนะครับผมกดเปิดเลย นี่รอสักครู่นะครับกำลังดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันของคุณไทยเป๋าตังใหม่นะครับที่เราเห็นนะครับ Wallet สองบมนะครับก็คือซื้อพันธบัตรรัฐบาลได้ด้วยนะครับผมโอนจ่ายกยศ app เป๋าตังโอนเติมจ่ายโอเคกดถัดไปครับ อ้าวกดผิดสักครู่นะครับท่านผู้ชม อ่ามาละ โอเคการเข้าสู่ระบบนะครับต้องใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้เบอร์โทรใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือเป็นเบอร์โทรใหม่ที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลยจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคเราไปทำกันเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผมของเราเลยนะครับที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับโอเคผมกรอกเลยนะครับ หกสามศูนย์หนึ่งสามสอง นี่ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ใหม่เลยไม่เคยลงทะเบียนที่ใดมาก่อนเลยนะครับโอเคลองกดไปก่อนเลยนะครับขอรหัส โอ ที พี นะครับเพิ่ง รอสักครู่นะครับ มาแล้วครับผมสองสามแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ถ้าดูไม่ทันก็เข้าไปดูที่ Messenger ได้นะครับ อ่านี่นะครับผม สองสามแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับ กดตัวนี้ เข้ามาแอปโอเค สองสามแปดศูนย์แปดหนึ่ง โอเค ไปอัตโนมัตินะครับก็จะมีข้อตกลงและเงื่อนไขขึ้นมานะครับเลื่อนอ่านดูนะครับคำนิยามต่างๆบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์เงินอิเล็กทรอนิกส์คืออะไรนะครับ เงินอิเล็กทรอนิกส์หมายถึงนะครับมูลค่าเงินที่บันทึกอยู่ในรูปแบบบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบันทึกอยู่ในช่องทางอื่นใดๆของผู้ขอใช้บริการนะครับจะแสดงอยู่บน app เป๋าตังนี้นะครับผมโอเคเลื่อนลงมานะครับ ซึ่งมันเยอะมากครับท่านผู้ชม เยอะมากๆเราต้องอ่านดูนะครับถ้าเรา ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมต้องอ่านดูนะครับเพื่อผลประโยชน์ของเราเองนะครับผม โอเคสมมติสมมติว่าอ่านจบแล้วนะครับก็กดยอมรับนะครับผม ยอมรับแล้วก็กดตกลงนะครับ รอสักครู่ การตั้งค่ารหัสพินนะครับ ให้ใส่รหัสพินหกหลักนะครับ การตั้งค่าควรใช้รหัสพินที่จำง่ายและก็คาดเดายากนะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมจะใช้รหัสพินแบบง่ายๆเลยละกัน ให้มันเดาง่ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกตัวนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ควรจะตั้งรหัสพินเองนะครับ ไม่ควรตั้งตามนี้นะครับผม โอเคครับ ต่อไปเป็นการผูกบัญชีเพื่อใช้งานนะครับ ถ้าผู้ชมจะเห็นว่าอ่ามันจะมีอยู่สี่ตัวด้วยกันนะครับ ในการเข้าใช้งานในครั้งนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือผูกบัญชีกรุงไทยนะครับสำหรับผู้ที่มี เน็ตแบงก์ หรือว่ากรุงไทย Next หรือบัตร เอ ที เอ็ม อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ อันที่สองคือ G Wallet นะครับ ก็สามารถใช้สิทธิ์นะครับชิมช็อปใช้ หนึ่งพัน บาท หรือรับเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ที่ร้านถุงเงินนะครับ อันนี้เป็นโครงการถ้าใครเคยนะครับลงทะเบียน หนึ่งพัน บาท ตอนที่โครงการชิมช็อปใช้ก็ใช้ตัวเลือกที่สองนี้ได้นะครับผม อันที่สามนะครับ Wallet สบมนะครับ ซื้อพันธบัตรและรับดอกเบี้ยนะผ่าน Wallet สบมนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับ Health Wallet ตรวจสอบแล้วก็หรือใช้งานบัตร ใช้งานรักษาพยาบาลได้ที่หน่วยบริการใกล้คุณนะครับ อันนี้เป็นแอปตัวใหม่เลยนะครับ เราก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ จะเป็นตัวใหม่เลย เดี๋ยวผมจะลอง ถ้าเราตัวแรกนะครับ เราตัวแรกก่อนผูกบัญชีกรุงไทยตัวนี้ง่ายสุดนะครับ แค่เพิ่มผ่านกรุงไทย Next ที่เคยลงทะเบียนไว้กับแอปพลิเคชันของ เค ที บี นะครับ NetBank นะครับ หรือกรุงไทย Next นั่นเองนะครับผม แค่ใช้ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านก็เข้าใช้งานได้แล้วนะครับ หรือบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ แค่กรอกเลขหน้าบัตรนะครับ สิบหก หลักนะครับผม รหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ สี่ หลักหรือ หก หลัก ปัจจุบันรหัสใหม่จะเป็น หก หลักนะครับผม เลขประชาชน สิบสาม หลักนะครับ สักครู่นะแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับผม วันเดือนปีเกิดก็ใส่เข้าไปนะครับ เลือกคศก่อนนะครับ จะเป็นคศนะครับ โดยเอาปีเกิดที่เป็นพศของเราลบด้วย ห้าสี่สาม นะครับ ก็จะได้ปีคศเข้ามานะครับผม ให้กรอกเข้าไปนะครับผม โอเค กรอกคศก่อน แล้วก็เลือกเดือนนะครับ เลือกเดือน เลื่อนไปเลื่อนมาเพื่อเลือกเดือนนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เลือกวัน แล้วก็เข้าใช้งานได้เลยโดยใช้ เอ ที เอ็ม นะครับ แต่แนะนำนะครับ แนะนำเป็นกรุงไทย Next ตัวนี้มากกว่า เพราะว่าเขาใช้งานง่าย มีเรามีอยู่แล้วส่วนใหญ่นะครับผม โอเค เราดูตัวเลือกถัดไปนะครับ ในการเข้าใช้งาน ก็คือ G Wallet ตัวที่สองนี่คือเป็นของชิมชอบใช้นะครับ กดอนุญาตนะครับ เข้าสื่อไหมอนุญาตนะครับ อ่า ไม่สามารถผูกกระเป๋า G Wallet ได้เนื่องจากอุปกรณ์ทำการผูกกระเป๋า G Wallet ไว้แล้วนะครับ แสดงว่าเครื่องนี้เคยผูกไว้แล้วนะครับ ก็จะเข้าไม่ได้นะครับผม เครื่องนี้เคยผูกแล้วนานแล้วครับผม โอเค ถ้าเป็นเครื่องใหม่จะผูกได้นะครับ อันดับต่อไปนะครับ Wallet สบมอ่าโอเคครับผู้ชม ตัว หนึ่งพัน บาทชิมชอบใช้นี่นะครับ ถ้าหากเคย ถ้าผู้ชมเคยผูกกับเครื่องไว้นะครับ มันอาจจะไม่ยอมนะครับผม ก็ควรจะใช้กรุงไทย Next หรือว่าไปติดต่อธนาคารเพื่อใช้บัญชีกรุงไทยในการทำกรุงไทย Next ออนไลน์นะครับผมโอเค อันสุดอันที่สามนะครับ Wallet สบม อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ แจ้งว่าเตรียมพบกับสบมเร็วๆนี้แสดงว่ายังไม่เปิดใช้เมนูนี้นะครับผม โอเคเป็นเมนูที่สี่ที่สี่นะครับ Health Wallet นะครับ จากที่ผมอ่านข่าวมานะครับตัวที่สี่นี้จะเป็นอ่าตัวที่จะสามารถที่จะใช้ในการจองคิวดูสถานะของตัวเองที่เข้ารับหลักการรักษาพยาบาลได้นะครับอันนี้คือเป็นโปรเจกต์เบื้องต้นของรัฐบาลนะครับผมลองคลิกเข้าไปดูนะครับ อ่า ตัวนี้น่าจะง่ายครับผู้ชมผมลองเอาเอาเข้าตัวที่สี่นะครับกรณีที่เราไม่มีกรุงไทย Next หรือว่า เอ ที เอ็ม บัตรของกรุงไทยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะครับผมกดยอมรับนะครับ กดตกลงเป็นถ้าอ่านเงื่อนไขนิดนึงนะครับก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช กำหนดสิทธิประโยชน์ในการเข้ารับบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะครับให้คนไทยทุกกลุ่มได้เข้าถึงบริการเพื่อการเสริมสร้างพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องเพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีแก่ทุกคนนะครับลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมโดยนำเสนอผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยมีข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้งานบริการเป็นไปตามแนวทางและเงื่อนไขการรับบริการของสปสชที่กำหนดนะครับสปสชก็คือเป็นบัตรทองของเราเองนะครับผม สิทธิ์บัตรทองนั่นเองนะครับโดยแสดงอยู่ในสิทธิ์ที่ได้รับ บริการ Health Wallet นะครับบนแอปพลิเคชันซึ่งจะอยู่ข้างในนะครับผมมีขอบเขตการให้บริการสร้างเสริมนะครับสุขภาพตามเป็นไปตามคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นเองนะครับทางนี้การใช้บริการ Health Wallet ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ข้อกำหนดและเงื่อนไขตามที่สปสชกำหนดนะครับและหลักเกณฑ์ดังกล่าวอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามที่สปสชกำหนดและได้แจ้งกับผู้ใช้บริการ ทราบนะครับผ่านช่องทางตามที่สปสชกำหนดนะครับผมเราก็กดยอมรับแล้วก็กดตกลงดูนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมกดยอมรับอีกครั้งนะครับ แสดงตัวตนสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมขออ่านดูแป๊บนึงว่า เพื่อแสดงข้อมูลสิทธิประโยชน์นะครับเพื่อแสดงตนนะครับในการยืนยันตัวตนในการรับบริการด้วยนะครับผมกดยอมรับดูก่อนนะครับ ให้ความยินยอมนะครับข้าพเจ้ายินยอมให้ข้อมูลกรุงไทยนะครับไว้นะครับทั้งข้อมูลหลายๆอย่างของเราด้วยนะครับก็เป็นธนาคารน่าจะปลอดภัยนะครับผมโอเคกดยอมรับไปนะครับนี่ไงครับท่านผู้ชม ท่านต้องกรอกหมายเลขประชาชนสิบสามหลักชื่อภาษาไทยนามสกุลภาษาไทยนะครับข้อมูลต่างๆนะครับข้อมูลบนหลังบัตรด้วยนะครับผมเพื่อที่จะลงทะเบียนใช้งาน Health Wallet นะครับ การลงทะเบียนใช้งานนี้อาจจะต้อง อ่าใช้ข้อมูลของเราทั้งหมดเลยนะครับในการเข้าทะเบียนใช้งานนะครับรวมถึงการถ่ายรูปบัตรประชาชนตัวจริงของเราด้วยนะครับในการเข้าใช้งานนะครับผมโอเคครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราย้อนไปที่หน้าโอเค เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ กรุงไทย Next ของผมนะครับ เข้าใช้ดูงานดูก่อน เพื่อจะไปดูหน้าตานะครับ ซึ่งอาจจะต้องเป็นคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวตอนที่สองเรามาต่อกันว่าข้างในแอปพลิเคชันจะเป็นอย่างไรนะครับ และการใช้งานผ่าน สิทธิ์ที่ว่าแจกเงินเที่ยวเราไปเที่ยวกัน หรือว่าแพ็กเกจกำลังใจของที่ว่าให้บุคลากรการแพทย์เที่ยวฟรีนะครับ เราจะมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เบื้องต้นเรา สอนวิธีการดาวน์โหลดไว้ใช้งานก่อนนะครับ เพื่อที่จะผูก ข้อมูลเหล่านี้นะครับ ใช้งานเข้าไปนะครับผม ส่วนการใช้งานจริงๆนั้นท่านต้องใช้ข้อมูลของท่านนะครับ ในการเข้าไปใช้งาน แล้วก็จะเห็นข้างในนะครับผม โอเคครับ ต้อง ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผม โอเค เรียบร้อย การดาวน์โหลดนั้นไม่ยากเลยนะครับ ก็แค่เข้าไปที่ Play Store นะครับผม แล้วก็กดเปิด เอ่ย กด download ค้นหานะครับ ที่แอปคำว่าเป๋าตังนะครับ แล้วก็จะเจอแอปเป๋าตังตรงนี้ แล้วก็กดติดตั้งเลย แล้วก็กดเปิดขึ้นมาลงทะเบียนตามขั้นตอนตามข้อมูลที่เรามีจริงๆนะครับ หากท่านไม่มีข้อมูลจริงๆ ท่านควรติดต่อธนาคารกรุงไทยนะครับ เพื่อเปิดบัญชีใหม่ หรือว่าเปิดบัญชีที่มีอยู่แล้ว ไปเปิดแอปพลิเคชัน หรือว่าเปิด username password นะครับ ที่ใช้ในการเข้าลงทะเบียนกรุงไทย Next นะครับผม กรุงไทย Next นะครับ ตรงนี้นะครับ กรุงไทย Next แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ เป็นแอปของธนาคารกรุงไทยนะครับ ที่ใช้ในการโอนเงินเติมเงินนะครับชำระค่าบริการต่างๆได้ด้วยนะครับผม ก็ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะครับ ถ้าผู้ชมมีข้อสงสัยอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะรีบมาตอบคำแนะนำตามที่พวกเราศึกษาหาข้อมูลมานะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ วิธีการต่างๆ ที่ดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดพูดช้าไปเร็วไปอย่างไรแล้วผมผมก็ขออภัยนะครับ มาณที่นี้ด้วยนะครับ จากกระผมนะครับ Mainy Channel นะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขทุกท่านทุกคนเลย คลิปต่อไปเราจะมาดูว่าในแอปเป๋าตังข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ กลับกับผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ